ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สู่ผู้สุคนท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับเนาะ มาสังเกตเห็นตั๊กแตนกับสิลอกคราบ อ่า เริ่มจะลอกคราบกันแล้วนะครับเนาะเป็นตั๊กแตนรุ่นที่สองนะครับ เป็นภาพพี่น้องมาเมื่อตั๊กแตนเนี่ยนะครับกับคนเลี้ยงตั๊กแตนเนาะพี่น้อง เพื่อพี่น้องอยากได้ ไป ปรับปรุงใส่ หาประสบการณ์ นำกันนะครับในการเลี้ยงตั๊กแตน รุ่นนี้ก็หลายพอสมควรนะครับได้มา ขีดครึ่งนะครับ จากที่คลิปที่แล้วที่ผม ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับที่ว่ามีตัวมีปีกแน่มีตัวน้อยๆน้ำแน่นะครับนี่ละรุ่นที่สองครับนี่นะครับ อากาศร้อนในเร็วขนาดนะครับกินใบกล้วยนะครับ ก็ สังเกต อ่าตัวออกสีดำๆออกเท่าๆแล้วพี่น้อง ก็คิดว่าอีก สองสาม มื้อคงสิลอกคราบ ออกเบิดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอากาศก็ร้อนนำ นะครับมันก็ตัวใหญ่แล้วพี่น้องนะครับผมก็เลยว่าสิ มาเฮ็ด ไอ้ ฮ้าน เป็นนั่งร้านเป็น ที่มันเป็นลบไปซ่อนในการ ลอกคราบ นะครับ เวลาลอกคราบมันก็จะได้ขึ้นไปลอกคราบเพราะว่าถ้าลอกคราบยุงต่ำมันก็สิอันตราย นะครับ นี่ครับก็เฮ็ดเป็น นั่งร้านนะครับเอาเสียกเอา เหล็กย่อนลงมาก็เฮ็ดเป็น อ่าอีกชั้นหนึ่งเพื่อวาง ไม้นะครับนี่คือไม้ไผ่กิมซุ่งครับพี่น้องไผ่กิมซุ่งนี่ก็ เหมาะในการเฮ็ด อ่า ฮ้านให้ตั๊กแตนเพิ่นไป ขึ้นไปลอกคราบนะครับเพราะว่า มันบ่มีหนาม หนามบ่มีครับใบมันก็ อ่าตั๊กแตนก็มักกินนำ ใบไผ่กิมซุ่งนะครับใบมันก็ใหญ่พร้อม นะครับเนาะ บัด ทางอื่นเขาเจ้าคือบ่เฮ็ดคือจั่งเจ้าว่านะครับ ก็แล้วแต่ผู้ ถนัดผู้ มักแบบใดนะครับเนาะพี่น้อง ของผมนี่ เอาไว้ข้างบนให้ไปลอกคราบเพราะว่าหยังมดข้างล่างมันหลายครับพี่น้อง มันเจาะเข้ามากัดเวลามันลอกคราบ มันกำลังลอกคราบอยู่นี่มดแดงคันไฟขึ้นไปกัดมันนะครับ นะครับตัวสองตัวนี่ก็มันกัด ตายนะครับพี่น้อง มดแดง คันไฟนี่ไม่ธรรมดาเลยครับกัดคนนึงก็ ปวดแสบร้อนนะครับ ผมก็เลย สิยกเป็นฮ้านให้มันขึ้นนะครับนี่ครับพี่น้อง เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพี่น้องก็ย่อนลงมา ลงข้างใต้เนี่ยเพื่อให้มัน ได้ไต่ขึ้นไปลอกคราบนะครับเพราะว่า มันยังไม่มีปีกนะครับ นี่คือลอกคราบ ที่เป็นปีกนะครับพี่น้อง นี่ครับเฮ็ดเป็นลักษณะจังซี่แหละครับก็ บ่รุกรังหลายปานใดหรอกครับเพราะว่าข้างล่างอาจจะปล่อยโล่งนะครับ ครับกะ มาเบิ่งครับพี่น้องว่า มันจะเป็นผลบ่นะครับ ที่เฮ็ดไอ้ หม้องหลบซ่อนมันอยู่ข้างบนนะครับก็อยู่กึ่งกลางระหว่างหลังคากับ พื้นดินนะครับเนาะพี่น้อง ครับก็มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มันสิเป็นดังที่ผม บอกไว้บ่นะครับ นะครับมันสิขึ้นไปตาม ดังใจผมที่คิดไว้บ่นะครับในการเฮ็ดที่หลบซ่อนให้มันนะครับ จากที่ก่อนก็ปล่อยอยู่ข้างล่างนะครับผมก็เห็นว่า ตั๊กแตนก็โดน มดกัดกินหลายนะครับก็เลยสิมาเฮ็ดฮ้านให้มัน ขึ้นไป ลอกคราบอยู่เทิงหมดละนะครับ นี่ครับพี่น้องก็เริ่มมานะครับเริ่มขึ้น ไปเรื่อยนะครับ กินแน่ขึ้นแน่ นะครับตอนนี้พร้อมที่จะลอกคราบเป็นปีกแล้วมันก็ขึ้นไปนะครับ ไปที่สูงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของมัน มันก็หูความเหมือนกันนะครับพี่น้อง นะครับในการที่จะ ลอกคราบกันเลยนะครับน้องพี่น้อง นะครับบอกสีดำๆเทาๆนะครับ จากสี ส้มเข้มก็จะเป็น ดำเทาเข้ามานิดนึงแล้วก็ พร้อมที่จะลอกคราบนะครับน้องพี่น้องเนาะเพื่อเป็นปีก ในการที่จะวางไข่ต่อไป นะครับ นี่ครับพี่น้อง ตั๊กแตนนะครับ กินไปเบิดนะครับ นี่ครับพี่น้องสังเกตนะครับเริ่มจะ ไต่ขึ้นไปที่สูงแล้วนะครับ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะคือกับสารคดีเขาบอกเลยครับ อ่า มันก็จะบินสูงๆจับไปไม้สูงไปละไปหากินไม่ไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะมักจังซั่นแหละครับผมคิดว่านะครับ นี่ครับพี่น้อง อ่าเริ่มขึ้นไปหลายเติบนะครับพี่น้อง ผมคิดว่าถ้ามีสูงกว่านี้มันมันจะขึ้นสูงกว่านี้นะครับพี่น้อง อันนี้มันอยู่ในโรงเรียนมีข้อจำกัด นะครับก็ถือว่า สำหรับส่ำนี้ก็ถือว่ามีความปลอดภัยสูงแล้วนะครับในการเลี้ยงตั๊กแตน มีที่กำบังให้มันนะครับถ้าต่ำนะครับลักษณะจั่งซี้นะครับ ย้อนหัวลงนี่ตัวเผลอหัวจูดินนี่ มด ขาบข้อซ้ำนะครับ นี่ครับ ห่างไกลหาเส้นนะครับอันตรายในการลอกคราบนะครับเนาะอันนี้ถือว่าเพิ่นปลอดภัยนะครับ นี่ครับมาเบิ่งกันครับพี่น้อง บ่ถึงอ่าชั่วโมงครับพี่น้อง แป๊บเดียวนะครับ ทยอยขึ้นมาเต็มเลยพี่น้องนะครับ แปลว่ามันมักลักษณะแบบนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็รอจังหวะที่จะลอกคราบก็ต้องขึ้นมาก่อนนะครับ ขึ้นมาหลายเติบครับพี่น้อง เพื่อที่จะมาลอกคราบ อยู่ที่สูงนะครับนะครับพี่น้อง มันมักลักษณะสี่ครับเนาะพี่น้องเนาะ การลอกคราบของตั๊กแตนนะครับมันก็ หูตัวว่ามัน ลอกคราบเป็นได้มันสิมีความปลอดภัยสูงนะครับ มันก็หูตัวมันด้วยกัน นี่คือเรื่องของธรรมชาตินะครับเนาะเราก็ พยายามเรียนรู้และเข้าใจมัน นะครับในการที่จะเอามาเลี้ยงก็ต้อง ศึกษาพฤติกรรมมันไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ชีวิต ของตั๊กแตนมันก็ บ่แตกต่างกันนะครับกับชีวิตมนุษย์นะครับเรื่องความปลอดภัยก็ต้องเอาไว้ก่อน นี่ครับรุ่นนี้คือรุ่นที่สามครับพี่น้อง รุ่นนี้คือรุ่น โลสี่ขีด นะครับที่ คลิปก่อนๆที่ผม ส่งเก็บไข่ตั๊กแตนให้พี่น้องนะครับผมลงบนเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็ บ่ทันโดนครับพี่น้องอากาศร้อน ฟักเร็วขนาดครับเอา ใส่เมื่อกี้มือก็สามสี่มือก็ฟักแล้วนะครับ อาจจะเป็นไข่มันไข่ดุนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับออกมาเต็มเลยพี่น้อง รุ่นที่สาม นะครับ มุนอีปุยครับอยู่นำกันนี่ละ เดี๋ยวแต่สิ อยู่ตรงไหนนะครับ ก็ถือว่า ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปนะครับบ่ให้ขาดช่วงเนาะครับเนาะ ตั๊กแตนก็ได้นะครับ ครับที่ลบซ่อนตัวนี้ก็ ก็ตั๊กแตนเกิดใหม่ก็สามารถที่จะไป ขึ้นไปเกาะอยู่ที่สูง นะครับลดซ่อนได้นะครับ ถ้าต่ำหลายก็ มดแดงมันก็ขึ้นมาเจาะมาหยัง ได้นะครับเนาะที่สูงก็อาจจะมีความปลอดภัยสูง นะครับใน เรื่องของตั๊กแตนเกิดใหม่ นะครับ ก็ก็เป็นอันว่า ไปเป็นไปตามเป้าประสงค์ที่ วางไว้นะครับเนาะในการเฮ็ดฮ้าน เฮ็ดเอ่อให้ตั๊กแตน ได้ขึ้นมาลอกคราบ อยู่ที่สูงเพื่อความปลอดภัยของมัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับ มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้พี่น้อง ได้รู้ นะครับในการ ที่ จะเลี้ยงตั๊กแตน โมจีนหรือตั๊กแตนพาทังกา นะครับในการ หาประสบการณ์ ต่อไปข้างหน้านะครับเนาะพี่น้อง ถ้าเห็นแล้วได้ผลนะครับ ก็ต้องถ่ายทอด ให้พี่น้องได้รับรู้ไปนำกันนะครับเนาะ ถ้าเห็นแล้วบ่ได้ผลก็บ่กล้าบอกพี่น้องดอกเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะพี่น้อง ยังคอยติดตามวิดีโอใหม่ต่อไปนะครับเนาะ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ และให้กำลังแรงใจมาตลอดนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ